ค่อยง่ายเพราะว่ายังไม่เห็นมีการเทขายทำกำไรในช่วงนี้เลยเพราะฉะนั้นเราเชื่อว่าโอกาสที่ทองคำจะมีโอกาสที่ไปแตะ 1,611 น่าจะเห็นแต่ทีนี้ก็ต้องมองว่าจุดรับสุดท้ายน่าจะอยู่ตรงจุดต้านสุดท้ายน่าจะอยู่แถว 1,600 1,605 หรือ 1,609 แถวนั้นถ้าผ่านขึ้นไปได้เนี่ยโอกาสที่จะไปเทส 1,630 US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ก็ยังมีอยู่แต่ช่วงนี้เนี่ยถ้าถามดิฉันเองเนี่ยมันมีปัจจัยที่จะเป็นลบกับทองคำด้วยความที่ เงินซีกยูโรเนี่ยถูกกดดันเงินยูโรค่อนข้างอ่อนแต่จะเห็นได้หลังจากวันที่ 17ตอนที่หุ้นลงเนี่ยทองคำกลับฉีกตัวแล้วปรับตัวขึ้น
อืม
ไม่ว่าจะเป็น correlation ระหว่างทองคำกับเงินยูโรเนี่ยก็ฉีก แยกกันมาโดยสิ้นเชิงต้องมองว่าอาทิตย์นี้พฤติกรรมจะเหมือนอาทิตย์ที่แล้วไหมถ้ามีการปรับตัวขึ้นโดยที่ยูโรยังถูกกดดันอยู่โอกาสที่ทองคำจะไป ยืนสูงกว่า 1,630 ก็น่าจะมีแต่ต้องระวังการเทขายทำกำไรระยะสั้นกันออกมานะด้วยค่ะ
อืมครับแล้วก็ในสัปดาห์นี้จะมีการประชุมอะไรไหมครับสุดสัปดาห์มีการประชุมกลุ่ม
ค่ะ
G8 ออกมาแล้วสัปดาห์นี้จะมีประชุมอะไรที่สำคัญบ้างไหมครับ
สัปดาห์นี้จะมีการประชุมของสหภาพยุโรปนะคะวันที่ 23 พฤษภาเนี่ยหลักๆที่จะคุยกันก็คงจะเป็นเรื่องกรีกกับเรื่องฝรั่งเศสเรื่องการกระตุ้นเศรษฐกิจของทั้งสองประเทศนะคะเพราะว่าสิ่งที่น่าเป็นห่วงคือกรีกเนี่ยสามารถที่จะฟอร์มรัฐบาลใหม่ได้ไหมถ้าฟอร์มได้แล้วเนี่ยนโยบายรัฐบาลชุดใหม่ถ้าเป็นประชานิยมแล้วเนี่ยเขาก็ยังคงอยากจะให้มีการกระตุ้นเศรษฐกิจก็คงจะมีการหารือกันว่าทำยังไงไม่ให้กรีกเนี่ยออกไปจาก กลุ่มยูโรโซนก็คงจะต้องมีการประนีประนอมหาจุดยืนกันโดยที่ถ้ารัฐบาลชุดใหม่มาเนี่ยจะทำยังไงแม้กระทั่งฝรั่งเศสเองซึ่งรัฐบาลฝรั่งเศสชุดใหม่ที่เข้ามาก็เป็นประชานิยมเหมือนกันก็คงจะประชุมกันเรื่องนี้เป็นเรื่องหลักอะค่ะ
อืม
โอ้นะฮะ
ครับ
แล้วก็
แล้วก็เรื่องต่อไปก็วันเดียวกันนี้แหละค่ะจะมีการประชุม6ประเทศ
โอ้ครับ
อืม
แกนนำของโลก6ประเทศเนี่ยจะประชุมกับอิหร่านเกี่ยวกับเรื่องพลังงานนิวเคลียร์ที่อิหร่านมีการที่สะสมกันเนี่ยเขาจะมีนโยบายยังไงเพื่อป้องกันไม่ให้มีนโยบายการเพิ่มผลผลิตทางด้านนิวเคลียร์กันมากขึ้นนะคะ
โอ้นะครับ
การประชุมจะประชุมที่เมืองแบกดัดของอิรักค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยสองจุดนี้ก็ มีความเป็นไปได้ที่จะทั้งกดดันให้ทองคำลงหรือเพิ่มขึ้นก็ได้ทั้งสองตัวไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ กรีกเองหรือเรื่องของทางอิรักเองอะค่ะ
โอ้ครับ
ค่ะ
แล้วก็คุณพวรรณดูว่า แนวโน้มทองเนี่ยถ้าวิ่งขึ้นมาจะทะลุ 1,600 เนี่ยนะฮะ <coughs> จะขึ้นไปถึง 1,620 1,640 50 ได้หรือเปล่าครับ
คือมันจะมี 3-4 จังหวะ คือจังหวะแรกเนี่ย 1,605 ผ่านได้ไหม
อืม
ถ้าไม่สามารถผ่านได้ก็อาจจะมี take ลงมา แต่ก็ยังแนะนำว่าถ้า take ลงมาแถว 1,580 เนี่ยก็ยังน่าจะทยอยสะสม เพราะเชื่อว่าน่าจะมีแรงซื้อเข้ามาระยะสั้นเพื่อจะปรับตัวให้ขึ้น คือมองในระยะสั้นเนี่ย อาทิตย์นี้ต้องมองว่าถ้ายังยืนอยู่เหนือ 1,580 ได้เนี่ย ก็ยังเป็นเทรนด์ sideway up นะคะ ภายในอาทิตย์นี้ แต่ถ้าสมมติว่าสามารถกดลงต่ำกว่า 1,580 แล้วลงมาอยู่ระหว่าง 1,550 ได้เนี่ย ก็มีโอกาสที่จะเป็นเทรนด์ขาลง แต่ถ้าทองคำเนี่ยสามารถไปยืนอยู่เหนือ 1,630 US ดอลลาร์ได้ก็โอกาสที่จะเป็นเทรนด์ขาขึ้นมี แต่ก็เราก็มองว่าใน เดือนนี้เนี่ยถึงจะมีการปรับตัวขึ้นเนี่ยก็น่าจะไปได้ไม่ไกล น่าจะมีการเทขายทำกำไรออกมา เพราะฉะนั้นให้นักลงทุน ต้องใช้ความระมัดระวังในการลงทุน เพราะว่าสาเหตุหลักๆที่มีการปรับตัวขึ้นของทองคำเนี่ยเนื่องมาจากการที่นักลงทุนเทขายหุ้นแล้วก็มาถือครองทองคำมันเป็นจุดที่หนึ่งจุดที่สองเนี่ยเนื่องจากว่าทองคำมันย่อลงมาค่อนข้างเยอะ นักลงทุนเนี่ยโดยส่วนใหญ่เขาก็ short ทองคำลงมาจนกระทั่งมาถึงจุดล่างก็ซื้อมาเพื่อปิด position มันก็เลยมีการปรับขึ้นมา เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ได้แปลว่าจะมีแรงซื้อเข้ามาจะเป็นแรงซื้อหลังจากการทำกำไรของการ short position ลงมามันต่างกันค่ะ
อืมนะครับ
ค่ะ
ครับแล้วมีข้อแนะนำยังไงกับบรรดานักลงทุนไหมฮะกลยุทธ์ที่จะทำกำไรในอาทิตย์นี้ฮะ
คือถ้ายังอยู่เหนือ 1,580 ก็ยังแนะนำนักลงทุนให้ซื้อก่อนให้ซื้อแล้วค่อยขาย แต่ไม่แนะนำให้ขายก่อนเพราะโอกาสที่จะขึ้นในช่วงนี้มีเยอะกว่าโอกาสที่จะลง เพราะฉะนั้นถ้าอาทิตย์นี้ย่อลงก็ให้ซื้อ แต่ถ้าต่ำกว่า 1,580 ให้หยุดดูสถานการณ์ดีกว่าค่ะ
โอ้นะฮะแต่ว่า
ครับ
ตลาดหุ้นนิวยอร์กดาวโจนส์กับราคาน้ำมันนี่ก็ยังไม่ขึ้นเท่าไหร่นะฮะคุณพวรรณตรงนี้
ค่ะ
<coughs> ดูแล้วนี่จะขัดกับทองไหมฮะครับ
Correlation หลังจากวันที่ 17 ระหว่างทองคำน้ำมัน กับหุ้นหรือแม้กระทั่งกับ
เงินยูโร
ยูโร
เงินดอลลาร์ครับ
ฉีกกันโดยสิ้นเชิงเหมือนวันหลังจากที่ อเมริกาประกาศตัวเลขออกมาไม่ค่อยดีเนี่ยนักลงทุนส่วนใหญ่จะเทขายสินทรัพย์ทุกตัวออกมาถือครองทองคำเป็นตัวแรกน่าจะเป็นตัวที่นักลงทุนมองกันว่า 1 มันค่อนข้างต่ำ 2ในช่วง asset อื่นๆยังไม่มีตัวไหนที่น่าจับตามองเท่าไหร่อะค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
แล้วก็
ถึงบอกว่าถึงขึ้นมาได้เนี่ยเป็นการขึ้นมาที่ยังไม่เห็นนัยยะหลักๆสำคัญอาจจะเป็นการ swap port หรือใดๆก็แล้วแต่เพื่อนั้นถึงขึ้นมาได้ก็น่าจะไปได้ไม่ไกลอะค่ะ
นะครับ
ครับ
ค่ะ
เพราะว่าตอนนี้ตลาดหุ้นนะฮะก็ยัง ติดลบอยู่เลยแล้วดาวโจนส์นี่ดูจากกราฟนี่ก็ยังลง
ค่ะ
อืม
มาค่อนข้างจะเยอะนะฮะ
ใช่ค่ะ
น้ำมันก็ยังทรงตัว 91-92 เหรียญอยู่ประมาณนี้มีแต่ทองคำนี่ที่ดีดกลับขึ้น
ค่ะ ค่ะ ปรับขึ้น
อืม
มาได้
มาเพราะข่าวทางซีกยุโรปดูแล้วโอกาสที่จะมีข่าวดีเข้ามาในระยะใกล้คงยากอะค่ะ
โอ้นะฮะ
ค่ะ
แล้วก็อย่างค่าเงินบาทตอนนี้ก็เริ่มอ่อนลงคืออ่อนไปถึง31บาท50ตังค์แล้วตอนนี้ก็แข็งมาอยู่31บาท26สตางค์เนี่ย ตรงนี้มีอิทธิพลต่อราคาทองในประเทศไทย บ้างหรือเปล่าครับคุณพวรรณครับ
ก็ ถ้านักลงทุนที่ซื้อทองคำตอนที่ทองคำย่อลงมานะคะตอนนี้ถ้าขายเนี่ยก็อาจจะทำให้ราคาที่ขายไม่ดีเท่าที่ตอนที่ซื้อเพราะว่าช่วงนั้นเป็นช่วงที่บาทอ่อนค่อนข้างเยอะแต่ถึงบาทแข็งแต่สปอตก็ขึ้นมาค่อนข้างเยอะถ้าโดยรวมๆแล้วก็ได้กำไรจากอาทิตย์ที่แล้วถ้านักลงทุนซื้อตอนย่อก็น่าจะได้กำไรประมาณ 500-600 บาทต่อบาททองคำอะค่ะ
นะครับก็เรียกว่า
ค่ะ
ค่าเงินบาทดอลลาร์ตอนนี้ก็ เรียกว่าตัวเลขลงมาจาก31บาท50 60สตางค์ก็เหลือ31บาท26สตางค์นะฮะเช้าวันนี้
ก็ค่อนข้างเยอะค่ะเกือบ20 สตางค์ทุกๆ 10สตางค์ของบาทเนี่ยก็ยังอยู่ประมาณสัก80
ถือว่าลงมาเยอะ
บาทต่อบาททองคำนี่ลงมาเกือบ20กว่าสตางค์ก็ลงมาเยอะค่ะ
ใช่ครับก็แล้วตลาดหุ้นไทยวันนี้นะฮะร่วงมาตอนนี้ลบมาถึง15จุดเลยนะฮะคุณพวรรณครับ
ค่ะ ค่ะ ก็ asset อื่นๆอย่างที่บอกคือช่วงนี้เหมือน
ก็
panic ทุกคนก็พยายามขายทีนี้อาจจะต้องดูว่าถ้าทองคำยังเป็นขาขึ้นไปจนถึงวันพุธแล้วยังขึ้นอยู่เนี่ยโอกาสที่ทองคำจะปรับตัวขึ้นมีสูงแต่ถ้าทองคำเนี่ยอยู่ที่ทรงๆแล้วก็ ไม่ได้ปรับขึ้นเลยเนี่ยก็อาจจะมีการ swap port อีกครั้งหนึ่งค่ะแล้วแต่คือต้องมองกระแสตลาดค่ะว่านักลงทุนเนี่ยมองว่าควรจะเอาเงินไปลงกันที่ไหนแต่เห็นแล้วว่าหุ้นไม่น่าปลอดภัยน้ำมันไม่น่าปลอดภัยยูโรก็มีปัญหาเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เหลือ asset เดียวคือทองคำต้องดูว่านักลงทุนเนี่ยจะทำพฤติกรรมอย่างนี้ต่อเนื่องต่อไปไหมเพราะฉะนั้นการลงทุนในอาทิตย์นี้ต้องเป็นการลงทุนที่ค่อนข้างระมัดระวังแล้วก็เป็นการลงทุนระยะสั้นมีกำไรเมื่อไหร่ก็ต้องรีบตัดกำไรออกมาก่อนนะคะ
อืม
คือรู้สึกตอนนี้พวกกองทุนทั้งหลายเขาปรับเปลี่ยนกลยุทธ์อยู่ตลอดเวลาเลยนะฮะ
เข้าเร็วออกเร็ว
ค่ะ
ไม่ใช้แผนเดิมๆ
ก็ เดี๋ยวนี้คือนักลงทุนฉลาดขึ้นเก่งขึ้นสามารถวิเคราะห์เศรษฐกิจพื้นฐานหรือปัจจัยทางเทคนิคได้เพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
hedge fund เขาต้อง advance กว่าค่ะ
อืม
เขาต้องพัฒนา
ค่ะ
ปรับตัว
ก้าวไปอีกขั้นหนึ่ง
ใช่ค่ะ
อ่า
นะฮะแหมก็เลยเล่นกลเยอะเลยนะฮะ
ค่ะ
อ่า
ช่วงนี้
ก็ต้องค่อยปรับกลยุทธ์การลงทุนเนี่ยสำคัญที่สุดคือทุกครั้งที่กำไรก็คือเล่นได้อย่างนั้นระยะหนึ่งแต่เมื่อไหร่ที่ขาดทุนต้องหยุดแล้วก็ปรับวิธีการลงทุนทุกครั้งค่ะ
ใช่ อืม
เอาละครับก็ต้องขอขอบคุณทาง YLG คุณพวรรณ์ นววัฒนทรัพย์นะครับเบอร์โทรศัพท์ YLG นี่02อะไรนะครับ
026775520 ค่ะ
6775520นะครับ
ค่ะ
อ่า
ครับก็แล้วใครสนใจก็โทรไปถามได้หรือเข้าเว็บไซต์ของ YLG ก็ได้ใช่ไหมครับ
www.ylgbullion.com ค่ะ
โอ้นะครับก็จะมีข้อมูลบทวิจัยต่างๆมากมายเลยนะฮะ
ค่ะ ค่ะวิเคราะห์วันละ3เวลาค่ะ นักลงทุนสามารถหาข่าวได้เลยค่ะ
โอ้โห
โอ้เยี่ยม
ยอดเยี่ยมครับเอาละครับขอบคุณทั้งคุณพวรรณและ
ครับ
YLG มากเลยนะครับ
ค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะสวัสดี
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ
ครับเอาละครับก็ YLG นี่วิเคราะห์ค่อนข้างแม่นเหมือนกันนะคุณวิสุทธ์
ความฟังคุณพวรรณ์พูดแล้วเนี่ยนักลงทุนต้องปรับตัวจริงๆนะ
ต้องปรับตัว
เพราะว่า hedge fund นี่เขาก็เรียกว่าเขาพยายาม
โอ้ยเขาปรับกลยุทธ์เลยเดี๋ยวนี
<laughs> กลยุทธ์นี่ปรับอยู่ตล้อด
เนี่ยเขารู้